อ่ะ พร้อมนะอ่ะ วันนี้อ่ะรางวัลเดี่ยวของเรา
ครับผม
อ่าวันนี้เหงาไหมลูกเอายัง
มองกลางลูก
ได้ครับ
อ่าวันนี้เหงาไหมคะมารับรางวัลคนเดียว
เหงามากวันนี้เอาจริงๆก็คือปกติเนี่ยเราต้องแบบเดินกันหลายคนหน่อยต้องมีพี่พาเวลเดินด้วยแต่ว่าวันนี้คือเดินเดี่ยวคนเดียว
อ่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นแบบสุดๆเลยวันนี้
รางวัลอะไรคะบอกไปค่ะ
อันนี้นะครับ Mint Award นะครับ Rookie of the Year Actor ครับ
อ่า คนเก่ง
ไงเป็นไงบ้าง
ขอบคุณครับ
ซึ่งพอแบบว่าเป็นรางวัลเดี่ยวรางวัลแรกแล้วขึ้นเวที
ในชีวิตของ
ได้ครับ
การรู้สึกยังไงมัน
ก็รู้สึก ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ช่วยโหวตกันมาครับแล้วก็ขอบคุณทาง จี เอส พี่ชอตครับ จี เอส สองห้าหกหนึ่งที่ ให้โอกาสภูได้เป็นชาลีแล้วก็ได้เล่น Pit Babe The Series นะครับทำให้ ได้รางวัลนี้
อ่ะพี่ถาม
ความในใจอยากจะบอกพ่อกับแม่เราไหม เพราะเพราะเอ็นแม่ชอดเนี่ยป๊าป๊ามาม้าเนี่ย
เออ
ป๋าเอสครับป๋าเอสแม่ชอตครับก็นี่นะครับภูทำได้เลยครับ <laughs> Rookie of the Year นะครับ
อ่า
จริงๆวันนี้ครูเขินไหมมาคนเดียวปกติเราจะมากับไม่มากับพาเวลไม่มากับเออพี่เขิน
เขินเขิน โอ้แล้วตอนแรกคนนี่คือแบบเต็มฮอโอ้โห เขินมากแล้วบันไดเลื่อนเนี่ยลงมาเนี่ยมันมีสองฝั่งครับแต่ยืน
อ่ะ อ่ะ
อ่า
มาฝั่งเดียว
อ๋อ
มันมันผ่านอีกหนึ่งฝั่งอ่ะ
อ่
อ๋
เอ
า
อ
ซึ่งจริงๆเราจะเดินมาตรงกลางใช่ไหม
อ เอาเอาผมนั่งไอ้ตรงไอ้นั่นลงมา
อ๋อไม่ได้เหรอลูก
ไหลลงมาไม่ได้
แล้วมันยังไงบ้างพอมาคนเดียวมันต้องคุยกับตัวเองว่าต้องทำยังไงหรือว่าจะต้อง
เออมันแบบตื่นเต้นมันใจ ตุ๊บๆตอนตอนจะขึ้นไปพูดนี้อื้อหือ โอ้
มันคืออะไร
พูดนี่คือ
แบบ มัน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 มือมันสั่นนะตอนขึ้นไปจับมันก็แบบโอ้ย
จริงๆมันมีมันมีเตรียม speech มาจากบ้านไหมที่จะต้องขอบ
มีผมเตรียมมาเพราะว่าอยากจะแบบ
อ๋ออ๋อ แล้วได้พูดเหมือนที่
และได้ใช้ไหม
<laughs> ก็ก็มีบ้างแล้วก็ไม่ได้ใช้บ้าง <laughs> ก็ไปเรื่อยอยู่บนเวทีบ้าง
อ่ะแล้วซ้อมยังไงซ้อมยังไงเขาเตรียมมาซ้อมซ้อมมาก่อนไหม
เราเดินขึ้นมาเลย
อ่าอ่าอ่า
สวัสดีครับผมพูกิตินนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากๆสำหรับรางวัล Rookie of the Year นะครับ ก็รางวัลนี้นะเป็นครั้งแรกในชีวิตของภูนะครับแต่ข้างบนเวทีนี่คือไม่ได้พูดอันนี้ไม่ได้พูด
อ๋อพู อ๋อพูดได้
อันนี้ไม่พูดเหรอ
อันนี้คือ Rookie of the Year แล้วไปต่อเลย
อ่ะมันรีบไปเลยเหรอ
ใช่คือมันแบบมันไปแล้ว
พี่
ไปวางไว้ที่ไหนอย่างแรกก่อนเลยคือเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ป๋าเอสกับแม่ชอดเนี่ย
อ่าอ่า อ๋อ
เจิมเจิมมาเจิม
ได้เห็นเป็นเป็นแบบจับเป็นแบบจับกับมือใช่คือตอนนี้ทุกคนเนี่ยเขารออยู่ที่กัมพูชาเลย
สัมภาษณ์สัมภาษณ์เออ
อ่า
ครับเพราะว่าพรุ่งนี้มี Pit Babe Asia Tour ครับที่กัมพูชาเป็น last stop ก็ผมเลื่อนไป เพื่อมารับรางวัลนี้ครับ
ขออะไรบอก
และนี่ไง
บอกพ่อแม่ไหมว่าแบบเนี่ยได้รางวัลแล้วจะมีรางวัล อะไรเป็นพิเศษไหม
เออออนออนขอรางวัลออนขอรางวัล
บอกตอนนี้เลยบอกตอนนี้เลย บอกได้เลย
ไปแม่ช็อตครับ
อ่ะเอาแล้วดิ
มานะครับ Pit Babe The Series
อ่า
ซีซั่นหนึ่ง
อ่า
Pit Babe The Series ซีซั่นสอง
อ่า
ขอแบบฉ่ำๆนะครับ แล้วก็สิงสาละสิง
อะไรทำอะไรทำต้องเคลียร์ก่อนอะไรทำ
อะไรสับ
การแสดงอ่ะ
เออ ให้รอดนะพู
จะขออะไรอีกเมื่อกี้จะขออะไรอีก
แล้วก็สิงสาลาตายครับขอให้
เออ
ขอให้ สนุกแบบสมกับการรอคอย
เออ
แน่นอนสนุกแน่นอน
อ้าว แล้วอะไรจะมาก่อนกันเพราะว่า Pit Babe จะถ่ายพฤศจิกา กับสาราอะไรจะมาก่อน
อะไรจะมาก่อนกันอันแน่
นั่นน่ะสิ
ไม่ทำหน้าเหมือนรู้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือเอาจริงๆตอนเนี้ยมันค่อนข้างจะแบบหลากหลายอย่างอ่าก็คือเราต้องทำหลายอย่างไปพร้อมกัน
อ่า
เออ
เดี๋ยวรอดูว่าไหนจะมาก่อนแต่ว่า
แล้วเรารู้ไหมว่าอะไรจะมาก่อน
ยังไม่รู้ตอนเนี้ยยังไม่รู้เลยยังไม่รู้
และทำแต่ทำไปหมดแล้วเนาะ
<laughs> ยังตอนนี้คือเตรียมเตรียมเวิร์กช็อปนะเตรียมเวิร์กช็อป
แล้วตอบเรื่องไหน
เวิร์กช็อปเรื่องไหน
เอาแล้ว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 
เรื่องแรกเรื่องสอง
ทั้งสองเรื่องเออ อยู่แล้วก็คือ
สายถึงกัมพูชานะ
อย่าง เอออย่างหลายคนจะรอดู Pit Babe สองที่จะถ่ายพฤศจิกาแล้วเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม กลับมาแล้ว
เอาจริงห่างหายจากการเข้ากองไปนานก็ ต้องกลับไปแบบ ฝึก skill อีกรอบหนึ่งครับก็กับบทชาลีนะครับก็หนึ่งพอดเนิร์ดก็ฝากไว้อีกซีซั่นหนึ่งแล้วกันครับแล้วก็น้องพูดครับในสิงสาราตายด้วยครับฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยืนภาพนิ่งกับลูกภาพนิ่งภาพนิ่ง ยืนเอารางวัลวางไว้ยืนยืนภาพนิ่ง ให้วางไว้ อ่ะยืนภาพนิ่ง
โอเคครับ เลิศมากเลิศมากอันเนี้ยถูกต้องนี่แหละนี่แหละถูก ขอบคุณครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ปิด ไม่ได้ปิด นั่งตู้นั่งตู้ไป